สถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อครอบครัวปงกันมูล หลังจากต้องสูญเสียลูกสาวเพียงคนเดียวของครอบครัว ซึ่งหากสถานการณ์ในพื้นที่ยังคงเป็นเช่นนี้ จะยังมีอีกหลายครอบครัวที่ต้องตกอยู่ในภาวะเดียวกัน ติดตามจากรายงานเรือจ้างกลางมรสุมตอนที่สี่ค่ะ
เป็นอีกครั้งหนึ่งที่อาคเนวัชรีวงศ์ณอยุธยาหรือแบ๊วแซมบ้า ศิลปินอิสระแต่งเพลงเพื่อไว้อาลัยให้กับการจากไปของครูจูหลิงปงกันมูล แม่พิมพ์ที่เสียชีวิตไปพร้อมกับวิญญาณของความเป็นครู
หนูทำไม
การเดินทางไปทำงานในจังหวัดชายแดนภาคใต้แม้จะหมายถึงการเดินเข้าใกล้ความไม่ปลอดภัยแต่ครูจูหลิงก็เลือกที่จะไปแต่การไปของครูที่มุ่งมั่นจะสอนให้เด็กมีความรู้ก็ไม่ควรได้รับสิ่งตอบแทนคือความตายนี่คือเสียงสะท้อนของอาคเนย์ที่เชื่อว่าคนไทยทุกคนก็คงจะคิดเช่นนี้
มันก็ น่าเศร้าครับ ไม่ไม่น่าเกิดขึ้นกับครูจริงๆแล้ว ไม่ว่าครูจูหลิงหรือ หรือคนบริสุทธิ์ทั่วๆไปครับ โดยเฉพาะครูเนี่ย ก็เป็นแม่พิมพ์ของชาติเราก็รู้กันอยู่นะครับ ครูนี้เป็นผู้ให้มาตลอด ขณะในสงครามเนี่ยเขายัง ยกเว้นการประหัตประหารหรือว่า จะฆ่าแกง คนที่เป็นหมอเป็นอะไรใช่ไหมในสงคราม มันก็เหมือนกันนะครูนี่ไม่มีอาวุธนะจะมีแต่ช็อก ให้แต่ความรู้ ว่ามันสะเทือนใจมากครับ
ครูจูหลิงเป็นลูกสาวคนเดียวของครอบครัวการเสียแก้วตาดวงใจไปยังไม่มีวันกลับทำให้ถึงวันนี้คำมีปงกันมูลแม่ของครูจูหลิงยังไม่สามารถทำใจยอมรับความพลัดพรากชั่วนิรันดร์ได้ต้องหลอกตัวเองว่าลูกสาวยังทำงานอยู่ในภาคใต้และยังเชื่อคำพูดของลูกที่บอกว่าคนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นคนดีเด็กๆน่ารักผู้ใหญ่ใจดีคงไม่มีใครคิดทำร้ายเพราะเราไปดีทั้งที่ความจริงความเชื่อนี้มีส่วนทำให้ลูกต้องเสียชีวิต
ตอนนี้แม่ก็คิดว่าจุ้ยอยู่ใต้ ปกติจุ้ยอยู่ใต้เนาะ บางทีตอนเย็นมามันจะคุยจะโทรโทรศัพท์หากันเนี่ย แล้วก็รู้สึกว่าเหงามันเห็นมอเตอร์ไซค์ของเขาเนาะ หลอกหลอกตัวเอง จุ้ยอยู่ใต้มาหลอกใครหลอกใจตัวเก่าไอ้เนี่ย หลอกใจตัวเอง
แม่คำมีเล่าให้ฟังว่าช่วงที่ครูจูหลิงไปทำงานที่จังหวัดนราธิวาสเคยโทรศัพท์ถามลูกเล่นๆว่าเมื่อไหร่จะแต่งงานเสียทีแม่อยากอุ้มหลาน ครูจูหลิงก็ตอบเล่นๆเช่นกันว่าเดี๋ยวกลับบ้านจะพาทหารไปให้ดูตัว ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานทหารก็มาที่บ้านจริงๆแต่เป็นทหารที่นำร่างที่ไร้วิญญาณของลูกสาวมาส่งให้ ความสูญเสียที่นำมาซึ่งความเศร้าใจและต้องใช้ชีวิตอย่างลำบากคือผลกระทบโดยตรงที่ครอบครัวปงกันมูลได้รับ หากครูยังกลายเป็นเหยื่อของสถานการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ในอนาคตก็เชื่อได้ว่าจะมีครอบครัวของครูอีกหลายครอบครัวได้รับผลกระทบเช่นเดียวกับครอบครัวปงกันมูล